สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปนี้มาช้ากันสักนิดนึงเนื่องจากเมื่อคืนแอดมินติดธุระจึงเพิ่งจะได้มีโอกาสมาเรียบเรียงข้อมูลมาทำคลิปให้ได้รับฟังกัน โดยในวันนี้ก็จะเป็นการเก็บตกมุมมองของแฟนฟุตบอลชาวต่างชาติหลังเกม ACL นัดประเดิมสนามในกรุ๊ป F ที่สโมสร BG ปทุมสามารถเก็บ 3 คะแนนเต็มได้จากการถล่มเอาชนะคายา FC จากประเทศฟิลิปปินส์ไปด้วยสกอร์ถึง4-1 จากประตูของธีรศิลป์แดงดาและก็ดิโอโก้ หลุยซานโตที่สามารถแบ่งกันซัดไปคนละ2ประตู ซึ่งจากผลงานของทีม BG ปทุมในเกมนี้แฟนฟุตบอลชาวอาเซียนที่ส่วนใหญ่เป็นชาวฟิลิปปินส์และก็เวียดนามเขาจะมีมุมมองหลังเกมนัดนี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยแฟนบอลคนแรกนี่ได้คอมเมนต์ถึงผลการแข่งขันในคู่นี้ว่ามันเป็นสกอร์ที่ได้คาดคิดไว้เพราะ BG ปทุมนั้นเหนือกว่ามากแต่คายาก็สามารถเชิดหัวได้เพราะว่าพวกเขาได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการทำประตูแรกใน ACL ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงเกมนัดนี้ว่านี่มันเป็นเหมือนกับแมตช์ฝึกซ้อมของทีม BG ปทุมเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาของแฟนบอลชาวฟิลิปปินส์นี่ได้มองว่า ทีม BG นั้นดูแข็งแกร่งเลยผมคิดว่าพวกเขาจะเป็นอุปสรรคใหญ่ของทีม Ulsan ถึงแม้คายาจะแพ้แต่ผมก็ยังคงแฮปปี้ที่พวกเขาได้ประตูจากประสบการณ์แรกใน ACL ส่วนคนต่อมานี่ก็มองได้ว่านี่มันยังคงเป็นผลงานที่ดีจากทีมคายานะเมื่อพิจารณาว่า BG นั้นเป็นสโมสรที่มีความมั่งคั่งทางด้านการเงิน เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ปลอบใจว่า มันโอเคแล้วคายาพวกคุณต้องเจอกับทีมยักษ์ใหญ่ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงทีมตัวแทนจากไทยของเราอีกว่า ทีม BG ปทุมนั้นเก่งมากพวกเขามีโอกาสมากเลยที่จะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ นับถือเลยจากฟิลิปปินส์ แต่จากตรงนี้ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองไปอีกมุมหนึ่งว่านี่มันเป็นการเจอกันของแชมป์ไทยลีกกับรองแชมป์ลีกฟิลิปปินส์นะ มันจึงถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ค่อนข้างดีแล้ว เราโดนใบแดงแต่ว่ายังสามารถทำได้1ประตูแต่ถ้าเป็นแชมป์ลีกของฟิลิปปินส์มาเจอกับแชมป์ของไทยผมแน่ใจว่า BG ปทุมมีโอกาสที่จะพ่ายแพ้ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงหนึ่งในกองหน้าตัวเก่าของทีม BG ว่า ธีรศิลป์แดงดานั้นน่ากลัวถึงแม้ว่าเขาอายุไม่น้อยแล้วแต่ว่ายังคงสม่ำเสมอเขาเก่งมาก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวว่าแดงดานั้นน่ากลัวถ้าเมื่อวันก่อนเขาได้ลงเล่นในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกผมแน่ใจเลยว่าเขาจะสามารถสร้างความยุ่งยากให้กับทีมชาติ UAE และก็พาไทยเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียและก็มาเลเซียได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้กล่าวถึงคู่หน้าของทีม BG ปทุมว่า การมีธีรศิลป์แดงดาและดิโอโก้ของ BG ปทุม ถือว่าเป็นความอันตรายมากสำหรับแนวรับของทีมในกลุ่มนี้ ซึ่งแฟนบอลจากฟิลิปปินส์คนต่อมาก็มีมุมมองที่คล้ายคลึงกันว่า BG ปทุมมีธีรศิลป์และดิโอโก้มันแน่นอนว่าประตูที่มากมายมันจะมาจากคู่ดูโอที่อันตรายคู่นี้ แต่ผมก็ขอให้เครดิตกับทีมคายา FC ของเราสำหรับการต่อสู้แบบไม่ยอมแพ้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองว่าดิโอโก้เนี่ยดูเข้ากันกับสไตล์ฟุตบอลของประเทศไทยเลยนะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ชื่นชมว่าดิโอโก้มีการเล่นที่รวดเร็วมากๆ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงศูนย์หน้าชาวบราซิลคนนี้อีกว่าดิโอโก้เนี่ยเป็นหน้าเป้าที่ถือว่าเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในลีกของ ASEAN แล้ว ส่วนคนต่อมานี่ได้คอมเมนต์ออกไปถึงเรื่องของสนามแข่งของทีม BG ว่า สนามแข่งขันของไทยเล็กๆ แต่ว่าเนียบและก็ทันสมัย ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า สนามฟุตบอลมันไม่จำเป็นต้องกว้างใหญ่เลย ถ้ามันสวยงามได้แบบนี้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่เป็นแฟนบอลชาวเวียดนามก็ได้มาชื่นชมเช่นกันว่า สนามแข่งของไทยนั้นคุณภาพเยี่ยมจริงๆ มันเหมือนกับสนามแข่งขันในยุโรปเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวด้วยว่า ถ้าสนามแข่งของเวียดนามเหมือนกับไทย เกมมันก็จะน่าติดตามชม ส่วนแฟนบอลเวียดนามคนต่อมาก็ได้แสดงมุมมองถึงความแข็งแกร่งของทัพกระต่ายแก้วว่า ทีม BG ปทุมทีมนี้ดูดีกว่าทีมการท่าเรือหรือว่าราชบุรีมากเลยนะ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า BG ปทุมนั้นเป็นสโมสรของไทยที่แข็งแกร่งมาก ส่วนคนต่อมาก็มีมุมมองเพิ่มเติมไปอีกว่า BG ทีมนี้เนี่ยครบเครื่องไปทุกอย่างเลย หากทีมเวียดเทลต้องการที่จะได้ตั๋วเป็นที่ 2 ของกลุ่ม ก็จำเป็นที่จะต้องเล่นกับพวกเขาแบบดีสุดๆ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงทีม BG ว่า พวกเขาเป็นทีมระดับท็อปของไทยที่เต็มไปด้วยผู้เล่นในระดับท็อป ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงเปรียบเทียบหลังจากที่ได้เห็นฟอร์มการเล่นของทีม BG ในแมตช์นี้ว่า วีลีกกับไทยลีกเนี่ยเหมือนเซเรียอากับพรีเมียร์ลีกเลย ทีมไทยลีกนั้นมีสปีดบอลที่เร็วกว่า เต็มไปด้วยแท็กติกแล้วก็เล่นกันหนัก ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่าแมตช์ต่อๆไปเราควรที่จะเล่นด้วยการเปิดเกมบุกกับทีมคายา แล้วเล่นด้วยการเน้นเกมรับกับทีม BG ของไทย ถึงแม้ผมเองไม่คาดหวังว่าเราจะสามารถยันเอาไว้ได้อยู่ พวกเขายอดเยี่ยมมาก ส่วนคนต่อมาก็แสดงมุมมองเพิ่มเติมว่า ทีมคายานั้นอ่อนแอ ทีมอย่างเซเรสนั้นยังดีกว่ามาก และยังคงไม่ต้องพูดถึงความแข็งแกร่งของทีม BG ด้วย เวียดเทลคงได้แค่พยายามเก็บให้ได้อย่างน้อย 6 คะแนน ซึ่งชาวเวียดนามคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า แค่เก็บได้ 6 คะแนน มันก็เพียงพอกับการสร้างประวัติศาสตร์แล้วล่ะ แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้มากล่าวถึงโอกาสเข้ารอบของทีมเวียดเทลว่า ทีมอย่าง BG นั้นก็ไม่ได้ดูหนักมากจนไม่สามารถเอาชนะได้นะ ผมมองว่ากลุ่มนี้นอกจาก Ulsan แล้ว ทั้งเวียดเทลแล้วก็ BG ปทุมก็มีโอกาสที่พอๆกัน มันไม่ได้มีใครที่เหนือกว่ากันมาก ส่วนคายานั้นอ่อนแอมาก ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นควันหลงจากเกม ACL นัดประเดิมสนามของกรุ๊ป F ที่ผมได้เก็บตกมาฝากกัน โดยเกมนัดถัดไปของ BG ปทุมจะเป็นการเจอกับทีมเต็งของกลุ่มอย่างอุลซาน ฮุนได แชมป์เก่าของรายการนี้จากประเทศเกาหลีใต้ ยังไงก็รอเชียร์ทีมตัวแทนของไทยกันด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ